สับตะไค้รึยัง จีซู BLACKPINK เปิดช่องยูทูปแล้วจ้า ในวันที่ 3 มกราคม 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาเกาหลี จีซูวง BLACKPINK ฉลองวันเกิดของเธอ ด้วยการอัปโหลดวิดีโอแรกของเธอ ไปยังช่องยูทูปใหม่ของเธอ ชื่อช่องแปลตามตัวอักษรว่า จีซูมีความสุข 103% ซึ่งแปลว่า ดัชนีความสุข 103% วิดีโอแรกของจีซูคือวิดีโอบล็อกจากการทัวร์ครั้งแรกของ BLACKPINK ในลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งเธอพาผู้ชมไปรอบๆเมือง ในขณะที่รับประทานอาหารดีๆ และแสดงให้เห็นว่าเธอทำอะไรก่อนและหลังคอนเสิร์ต ในคำอธิบายของวิดีโอระบุว่า รายได้ทั้งหมดจากช่องของจีซูจะนำไปบริจาค และกล่าวเสริมว่า เราหวังว่าดัชนีความสุขของทุกคนจะสูงขึ้นไปอีก ปัจจุบันจีซูกำลังเตรียมพร้อมที่จะเดบิวต์เดี่ยวในปลายปีนี้ ตามที่ YG Entertainment ยืนยันเมื่อวันที่ 2 มกราคม